การระบาดอย่างต่อเนื่องของไวรัสโคโรนาหรือ COVID-19 ส่งผลให้บุคลากรทางการแพทย์มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ COVID-19 มากที่สุด โดยมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้หลายรูปแบบ ซึ่งการติดเชื้อในหมู่บุคลากรทางการแพทย์เป็นปัญหาที่ส่งผลโดยตรงต่อกำลังคนในการรักษาผู้ป่วยที่เพิ่มสูงขึ้นในแต่ละวัน
จริงๆที่โรงพยาบาลนี้ถือว่าเป็นที่ที่เสี่ยงสูงมากนะเป็นจุดที่มีคนไข้เข้ามาอยู่กันค่อนข้างจะเยอะ มีคนไข้เยอะ แล้วก็มีโอกาสที่คนไข้เนี่ยจะเป็นผู้ป่วยโควิดได้ แต่ถามว่ามีวิธีการจัดการกับความเสี่ยงพวกนี้ไหมตอบว่ามีความสามารถที่จะจัดการกับความเสี่ยงพวกนี้ได้
อย่างไรก็ตาม บุคลากรทางการแพทย์เหล่านี้ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง บวกกับปัจจัยด้านความพร้อมในการรับมือกับภาวะโรคระบาดอย่างทันท่วงทีทำให้การทำงานของทีมแพทย์สามารถทำการรักษาผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายสำคัญ คือการปกป้องทุกชีวิตให้รอดพ้นจากโรคร้ายนี้
ตั้งแต่เรื่องแรกเลยนะครับ ว่าประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนผู้ป่วยไม่มากนักโรงพยาบาลสามารถดูแลคนไข้ทุกคนได้เป็นอย่างดี ส่วนที่2นี่ก็คือเรามีการวางแผนล่วงหน้าค่อนข้างยาวนะครับ เราเตรียมยาต้านไวรัสไว้ตั้งแต่ที่ยังไม่เริ่มมีการระบาดด้วยซ้ำไป แล้วก็มีการวางแผนว่าเราจะรับคนไข้ไว้ที่โรงพยาบาลไหนบ้าง แล้วก็จะมีทีมแพทย์จากที่ไหนบ้างมาช่วยกันดูแลนะครับส่วนนี้เป็นส่วนที่3ที่ผมคิดว่ามีความสำคัญ แล้วส่วนที่4ที่ผมคิดว่ามีความสำคัญสูงมากก็คือทีมแพทย์นี่ไม่ได้ทิ้งกัน บางโรงพยาบาลอาจจะ มีภาวะที่คนไข้ค่อนข้างจะเยอะ ก็จะมีทีมแพทย์จากอีกที่หนึ่งนะครับยินดีเต็มใจลงไปช่วยสนับสนุน
ในวันนี้จำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศไทยที่ลดลง และผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาหายมีจำนวนเพิ่มขึ้น ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ ที่สมควรได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง